สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่จ๊ะอยู่ที่วัดอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดินตามรอยของพี่มดดำมานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ในวิหารนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ คือดอกไม้หอมของเชียงใหม่นะคะ เขาบอกว่าเอาไปไหว้ในวิหารนะคะ คือพระอุปคุตจะชอบมากๆเลยค่ะ
เราเข้ามานะคะ จุดแรกเราก็จะมาไหว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ มาที่นี่นะคะ เราก็ต้องมาขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องการงาน และขอพรให้ช่วยขจัดปัดเป่าในสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะ คิดทำสิ่งใดจะได้ราบรื่นค่ะ มาแล้วอย่าลืมถวายเทียนแดงกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ เสริมความมั่งคั่งนะคะ เราจะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และปีนักษัตริย์ของเรานะคะ ลงบนเทียนค่ะ และเราจะนำเข้าไปไหว้บูชาด้านในโบสถ์นะคะ พระประธานที่นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของสมัยสุโขทัยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พระพุทธรูปที่นี่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีค่ะ เมื่อเราไหว้และขอพรด้านในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะออกมาด้านข้างค่ะ โดยมาจุดธูปจุดเทียนรวมถึงเทียนแดงด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังต่อคิวกันนะคะ ที่จะเข้าไปไหว้นะคะ ขอพรหลวงพ่อพระมหาอุปคุตนะคะ ด้านบนเดี๋ยวเราจะ เคาะระฆังนะคะ ด้านหน้าทั้งหมดสามครั้งนะคะ แล้วก็กล่าวคำนะโมสามจบนะคะ แล้วก็คำบูชานะคะ พระอุปคุตค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปอธิษฐานนะคะ ด้านบนค่ะ ว่าเราปรารถนาอยากจะได้สิ่งใดนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ ตอนลงมาค่ะ ก็จะเคาะระฆังจากด้านในนะคะ จากลูกด้านในนะคะ ทั้งหมดสามครั้งค่ะ เป็นอันว่าตรงนี้เราขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปรารถนาโดยตรง ดังนั้นจึงย่อมมีอานิสงส์ทำให้ทุกชาติภพที่เราเกิดมานับแต่ปัจจุบันนี้เราไปทุกยุคสมัย ได้พบแต่สิ่งดีๆ
จุดถัดมานะคะ เราก็จะไปไหว้ด้านหลังกันค่ะ เป็นปู่เวสสุวรรณนะคะ ตรงนี้ก็จะมีธูปเทียนสีแดงนะคะ เราก็ทำบุญเราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็ไม่ได้เล็กและก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่รู้สึกแปลกตานะคะ กับองค์ปู่เวสสุวรรณค่ะ องค์ปู่นะคะ จะใหญ่มากเลยค่ะ จะเป็นองค์สีดำนะคะ แล้วก็แต่งเครื่องทรงเป็นสีทองค่ะ เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่พลาดไม่ได้สำหรับสายมูนะคะ หากใครที่ยังไม่เคยมาหรือมีโอกาสที่จะมานะคะ อย่าลืมแวะมาที่นี่โดยเด็ดขาดนะคะ ต้องมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่จ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เฮงๆปังๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ